ว่าด้วยการท่องเที่ยวแบบ adventure หรือการผจญภัยในป่าค่ะ มื้อนี้ได้ไกด์ปราณีกับไกด์ลำพอง เป็นผู้พาเดินทาง มาในป่าเพื่อหาหน่อโจด การท่องเที่ยวครั้งนี้บ่ให้เสียเวลาค่ะ ไกด์ลำพองกับไกด์ปราณีพาหักหน่อโจด อันนี้คือหน่อโจดค่ะ หน่อโจดจะมีความคล้ายคลึงกับหน่อไม้ แต่เป็นไผ่เล็กๆค่ะที่อยู่ในป่า ก็จะเกิดขึ้นมาเพื่อให้เรามาเฮ็ดอาหารได้ อันนี้คือจำนวนที่หน่อโจดไปหักในมื้อนี้มา หลังจากการท่องเที่ยวหรือเดินป่าของเราเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้จำนวนหลากหลายพอสมควรอยู่ค่ะ พอสิได้กินแลง เป็นอาหารแลง มุ้มมื้อ มุ้มวัน ในการเลี้ยงชีพของคนในชุมชนของเราเนาะค่ะ นอกจากนั้นเราก็จะเลือกหน่อที่มันใหญ่ใหญ่เนี่ยค่ะ มาเฮ็ดไว้เป็นการถนอมอาหาร วิธีการเฮ็ดคุณแม่เลาก็จะปอกเปลือกของหน่อไม้ เอามาใส่ถุงแล้วนำไปนึ่ง เพื่อจะให้หน่อไม้ของเราเนี่ยค่ะ สุกโดยการนึ่งเนาะค่ะ นึ่งเสร็จแล้ว เมื่อเรานึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็สังเกตเบิ่งว่าหน่อไม้เนี่ยจะบ่ขมแล้ว คุณแม่เลาจะเอาถุงเนี่ยค่ะ ถุงตัวที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยน่ะ มาแขวนไว้แบบนี้ค่ะ วิธีการสังเกตหน่อไม้ที่นึ่งแล้วสุก แล้วก็จะบ่เน่าบ่เสียเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งตรงก้นเนาะค่ะ ชุมชนบ้านนอกเราเนี่ย เพิ่นจะนิยมเก็บอาหารถนอมอาหารไว้กินในเวลาที่อาหารมันขาดแคลนหรือฤดูหนาว ฤดูหนาวหน่อไม้หน่อโจดเนี่ยจะหากินยากซะเหลือเกินค่ะ ไปซื้อก็จะแพง เราก็จะใช้วิธีถนอมอาหารไว้ เพื่อกินในมื้อที่มันขาดแคลนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ